เอาละผมสำหรับรอบนี้คือการันตีนะครับตัวระดับสวรรค์นะทุกคนซึ่งผมจะเอาตัวนี้แหละคิริโตะและครับอีจิโกะแล้วอีจิโกะนี่ไงยังไงก็ ไอดอลอันนี้น่าจะเป็นแบบแนวแนว buff หน่อยอะนะโอเคแสงยังสวยลูฟี่เอ้ยมาแล้วผมร้าน STARBUX Store ร้าน gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเติม Robux หรือจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงิน map Toilet เราก็มีและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปซื้อกันนะคะได้ที่ร้าน STARBUX Store ตอนนี้นะครับผมมีเพชรอยู่ ห้าพันหกร้อย ครับทุกคนผมเล่นมาจนเลเวลเจ็ดแล้วนะและก็ผมยังไม่มี mythic เลยสักตัวข้างล่างก็จะการันตีนะคือถ้าผมกดข้างล่างเนี่ยผมจะได้การันตี mythic ครับแต่ว่าผมอยากสุ่มตู้ที่สองอ่ะ banner ที่สองทุกคนดูดิโอ้โหโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนะซึ่งแม่กอนเคอะทุกคนคือเป็นระดับสูงกว่า mythic ครับแม่ลองนิดนึงนะซูคุนะผมก็อยากได้ครับยามีก็อยากได้กอนนี่คืออยากได้อยู่แล้วนะก็เลยนี่ไงผมก็กดลองดู ใครวะเนี่ยอิจิโก้เฮ้ย มีแล้วดิคิริโตโกคูและกรธรรมดาเอ้ยไม่โอ้เอากรในนี่ดีคนละกรละกรยังน้อยอยู่เลยแล้วครับยัง ยังเฮ้ยยังโอ้โหข้างบนนี้ก็มีการันตีนะทุกคนนะครับไปต่อ นะครับเอ้ย โอ้โห มาวันหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาเรื่อง ต่อเลยป่ะ อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย เอาอีกสักตัวก่อนเค มาแล้ววันหนึ่งมาแล้ววันหนึ่งสุคุนะครับผมไป ยามิ แอตตามาแล้ว แล้วยังไง ขอแบบตัวใหญ่ๆก่อนเคขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยนะครับโอ้โหตกใจหมด มาหรือเปล่า มาเปล่า มาหรือเปล่ายังยังยังโอเคไปกันต่อ ไปเจอไปเจอแล้วผมก่อนน้อยดิผมเอาไม่ใช่โอเคไปไปฮะไปครับยังยังโอเคไปกันต่อทุกคน มาครับครับต่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมโอเคอย่างนี้และยังนิ่งไงยังนิ่งอยู่ทุกคนถ้าทุกคนถามผมว่าเฮ้ยไอ้ตู้ไอ้ banner ที่สองเนี่ยมันปลดล็อกยังไงผมก็ไม่รู้นะมันน่าจะต้องเล่นเนื้อเรื่องมั้งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมจบเอ่อ story ที่สามนะทุกคนก็คือของของบีดเทพมรณะนะครับ โอ้โหก่อนน้อยอะดิ ของเงาแบบตัวใหญ่ๆเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์อะ มีเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะไม่เอาด้วยอ่ะไม่เอาอ่ะโอเคทุกคนการันตีของเราเจ็ดสิบแล้วนะถ้าผมสุ่มครั้งนี้เฮ้ยโอ้โห ก็ยังไม่มีนะ คิดว่ายามีเดเทนถือดาบแต่ก็ยังไม่มีทุกคนได้อยู่ตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะแจ่มนะ นะครับยังยังยังเอาซะหน่อยนะ เอาซะหน่อย ไม่มาอ๋อ โอ้โห ไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าใกล้ได้การันตีแล้วนะทุกคน <laughs> อาฮ่าฮ่าทุกคนผมไปหาเพชรมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวสุ่มอีกสักหน่อยนะ ขออีกสักนิดนึงนะ ขอร้องละก่อนนะพี่ครับ ตัวใหญ่ๆ เฮ้ยอย่ามีออกมาแล้ว <laughs> เสร็จผมละก่อน ก่อน สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วก่อน โอ้โห ยังไม่ออกอีกเหรอมาเฮ้อะ ผมรอพี่เยอะ ไม่ออกนะครับ แต่ใกล้การันตีแล้วทุกคนก็คือเอ่อประมาณเท่าไหร่นะเอ่อพันห้านะทุกคนใช่ปะวะ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้คือผมไปฟาร์มเพิ่มมาแล้วครับ มี แปดพันเจ็ดร้อย ครับ ซึ่ง อีกแค่คลิกเดียวครับ ผมก็จะได้การันตี mythic แล้วนะทุกคน แต่แบบไซตามะมาว่ะทุกคนนะ เอาไซตามะแล้วกันนะ ต้องมาแล้วล่ะงานนี้ ไปครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ย เออ มันการันตีนี่หว่า <laughs> เบิร์นอีกสักหน่อยปะ โอ้ทุกคนดูกรดิ เห็นกรข้างหลังว่าผมอย่างยาวอ่ะ แล้วครับ ยังไง ยังไงก่อนการันตาสุด เฮ้ย มาถึงสองนะ โอ้โห คือดอกเมื่อกี้นี่ถ้าออกหนวดขาวนี่สบายไปแล้วนะเอาล่ะทุกคนไปกันต่อครับผม มันต้องมาสักหน่อยอ่ะ ตัวระดับสวรรค์นะทุกคน มาไปครับ มาหรือยังยังยังพิโกโลพิโกโลก็เอากับเขาด้วยอ๋อและยังไงอ่ะ ยังไม่มีหรอโซนามิโอ้ยดีมาก เจอยังยัง เหงาอ่ะโอ้โหเหมือนเมื่อกี้จะเหงาอะโลเมื่อกี้ทุกคนไปกันต่อครับแต่ลูฟี่มาทำไมไม่เอา หืมไม่โดนไรไม่โดนไร ก่อนแต่ตาม้าผมอ่ะเฮ้ยลูฟี่ legend ทุกคนเมื่อกี้ ผมรอพี่โลนซ่าอยู่เนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ฮะ พี่โลนผ้าคลุม มาหรือยังเอ้ยหนวดขาวมาว่ะ เอาอยู่ มาอยู่มาอยู่ไปกันต่อ และใครวะเนี่ย legend นะทุกคนน่าจะตีแอร์นะธนูนะครับ รอสมาผมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่เว้ยเฮ้ย <laughs> เป็นเอสสื่อทุกคน ดูพี่ครับจอน้อยนะพี่โตพี่โตแล้วโอ้โหไปแล้วอีกหนึ่งร้อยโลเนี่ยผมจะได้การันตีนะครับตัวระดับสวรรค์ซึ่งก็จะใช้ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมแต่ผมมีแค่ สี่พัน อะเพชรผมไม่พอการันตีด้วยดิทุกคน แต่เราไม่ต้องพึ่งการันตีป่ะมาเถอะมาเถอะมาเถอะไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่อยู่ยังอยู่นะยังไม่ใช่นะก็เดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มดีกว่าเพราะว่าถ้าสุ่มอีกครั้งนึงเนี่ยมันจะการันตี mythic ครับซึ่ง mythic สองตัวนี้ผมได้แล้วไงเออไปต่อไปต่อเปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้รอตู้รีนะครับเอาละครับผมตัวที่ผมสุ่มได้มาเนี่ยตอนนี้คือผมทำการวางแล้วก็อัพจน level max แล้วนะทุกคนก็คือหนวดขาวนะครับอัพเกรดเจ็ด damage หมื่นแปดพันครับทุกคนระยะสามสิบห้าครับแล้วก็ cooldown เนี่ย เจ็ดจุดห้า ซึ่งตัวของเขาเนี่ยตีแบบเป็น full เอ โอ อี นะทุกคนแน่นอนนะตัวนี้ อันนี้คือสำหรับเลเวลหนึ่งนะครับยังไม่มีแบบ passive เลยแบบ pure ๆเลยทุกคนมาแบบเดิมๆอ่ะนะ standard เลยจากโรงงาน แล้วก็ตัวนี้นะครับที่มาจากเอ่อนารูโตะนะทุกคนผมก็ไม่รู้ใครนะตัวของเขาเนี่ยคือมีการแบบเผาไหม้ทุกคนเลเวลหนึ่งครับแล้วก็ไม่มี passive damage เก้าร้อยระยะสี่สิบสองครับแล้วก็ cooldown เนี่ยหกวิทุกคนแล้วก็มี skill แบบ burn ด้วยนะผมขอกดดูหน่อยละกันนะ ไอ้โอ้โห burn ทั้งวงเลยเหรอ oh my god cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบวิครับผมเอาเรื่องจัดสำหรับยามีครับผมต้องบอกเลยว่าสำหรับยามีเนี่ยไม่ธรรมดานะทุกคนเพราะว่าเขามีเอ่ออันนี้ด้วยอ่ะติดสถานะแบบอย่างอื่นด้วยนะคือทำให้มอนเดินช้าลงเหรออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมเล่น Infinity แล้วแบบมอนมันก็ตายเลยอ่ะคือยังไม่เห็นว่ามอนเนี่ยจะเดินช้านะครับแต่อาจจะเป็นไปได้นะทุกคนแล้วก็ damage เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน ทุกคนระยะสามสิบห้า cooldown ห้าวิครับวงก็เป็นแบบนี้ทุกคนวงแบบ เอ อี น้อยอ่ะทุกคน second นะ <laughs> และเขาก็กลับมาอีกครั้งครับกับคนคนนี้พร้อมกับเพชร สี่พันเจ็ดร้อย ผมว่าครั้งนี้น่าจะการันตีได้แล้วนะทุกคนแต่ว่าตัว ตัวเขาเป็นตัวนี้ผมว่าไม่ใช่ตัว damage แน่เลยอ่ะไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับแต่แบบน้องน่ารักนะผมจะเอา <laughs> การสุ่มครั้งต่อไปเนี่ยผมการันตี mythic แน่นอนครับซึ่งอยากได้โกโจนะขอร้องละ ไปครับผมโอ้โหตกใจหมดใครวะเนี่ย เป็นไอ้สื่อมานะผมเมื่อกี้และหนวดขาว อะไรก่อนโอ้โห อาจจะมีโกโจ ครับยางยางยางโอ้โหแสงมาแต่ไกล ไปกันต่อ ได้แน่นอนทุกคนครั้งนี้การันตีถ้าผมคำนวณไม่ผิด มันต้องได้แล้วล่ะหนึ่งตัว และตัวสวรรค์ตัวแรกของผมนะครับ แต่โกโจมาด้วยนะขอร้องล่ะโอ้โหนี่มาต่อรีเจนนี่ถือว่าออกรัวอยู่นะตัวนี้อะไรเอ็กคานอมาด้วยทุกคนไปกันต่อเหลือ สามพัน เอตตาครับผม นามิ กอนน้อย และซันจิ และกอนมาอีกทีเอตตาครับผมและกอนรัวๆเลยเหรอ โอ้เบจิต้าก้าวเขาด้วยอิจิโกะครับและนี่อีกแล้วล่ะอันนี้มาบ่อยมาก เอาหน่อยโอ้โหเงียบกริบเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหเซนิสึมาอีกแล้วอ่ะ โซโลแล้ว แล้ว โอ้โหยังอีกเหรอถามจริง เอาละผมสำหรับรอบนี้คือการันตีนะครับตัวระดับสวรรค์นะทุกคนซึ่งผมจะเอาตัวนี้แหละนะผมไม่รู้ว่ามันจะมีแบบหลุด rate หรือเปล่านะผมก็ไม่ชัวร์นะทุกคนแต่ว่าแถมโกโจมาด้วยนะครับผมไป ครับคิริโตะ คิริโตะและครับอีจิโกะแล้วอีจิโกะ นี่ไง ยังไงก็ ไอดอลอันนี้น่าจะเป็นแบบแนว buff หน่อยอะนะเออไม่เป็นไรหรอกตัว buff มันน่าจะได้ใช้ครับผมเลยงัดเลยโอเคแสงยังสวยลูฟี่ เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โมาสองเลยอ่ะ โอ้ my god แล้วมันจะได้ใช้ไหมล่ะ การนำแสงอ่ะ โอ้โห จะถือสองตัวก็ใช่เรื่องอ่ะ โอเคครับทุกคนแต่ว่ามันยังไม่จบครับ เพราะเรายังต้องมาสุ่ม passive นะทุกคนซึ่งไปซะหน่อย ไป เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห แล้วดวงอย่างเอาหรือเปล่า และแบบอย่างตีอ่ะ สายคือแบบอย่างตีอ่ะ บวกระยะยี่สิบห้าลดนะครับลด cooldown แล้วก็บวกโอกาสคีโอ้โหคีแตกอ่ะ แม่งเอ้ยทำไมแม่งโชคชะตามันทำอย่างนี้วะ <laughs> อันนี้เออเดี๋ยวรีให้หนวดขาวสักคลิกหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวดูดิพอตัว damage นะเหงากึบเลย อันนี้ซะหน่อย โอ้โหดูดิอันตัวเนี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเก็บไว้สำหรับครั้งหน้าแล้วกันนะแต่ว่าเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูนะทุกคนว่าเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเออตรงไหนตรงนี้แล้วกันเด้อู้ อุ้ยโคตรสวยอ๋อมันตัวผลิตเงินว่ะได้อยู่นะแต่ว่าขอขยับ หันมาทางนี้ นี่เพื่อความสวยงามโอ้โหแสบอย่างตา นะครับแสบตาจัดเปิดคอนเสิร์ตว่ะอ๋อวางได้หนึ่งเหรอแต่มันน่าเจ็บใจอ่ะมันออกมาสองตัวในในตอนที่ผมการันตีอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วโกโจผมไม่ออกไงประเด็นอ่ะโหผลิตเงินได้เป็นหมื่นเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนอยู่ๆมันมีบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยคืออะไรตีได้ไกลขึ้นหรอมันจะตีได้ไกลขึ้นครับทุกคนแต่ว่าวงของเขานิดเดียวเองไม่ใช่หรออย่างน้อยผมมีไอ้บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไงทุกคนไอ้ที่มันแบบเอ่อเพิ่มระยะเอออย่างน้อยก็ได้ใช้วะเอออย่างน้อยได้ใช้นะอัปเกรดต่อทุกคนอันนี้คือจะบวกระยะเพิ่มเป็นสามสิบเจ็ด ซึ่งแบบโคตรไกลโอ้ my god เดี๋ยวนะตัวมันไกลอยู่แล้วนี่ว่าเจ็ดสิบห้าโอ้โหแม่งเอ้ยกัดดีใจซะหน่อยผลสุดท้ายมันก็บวกไกลอยู่ดีนี่ว่า <laughs> ผลิตแบบเวฟแล้วเกือบ สองหมื่น อ่ะแต่ผมน่าจะไปรีครับทุกคนโอ้เงินอย่างรวยเดี๋ยวนะและอันนี้คืออะไรบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อูระยะอ๋อสุกุนะผมระยะเป็นแบบสี่สิบเอ็ดก็คือตัวของเขาเนี่ยจะเป็นแบบผลิตเงินนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มระยะนะครับแบบถาวรเลยทุกคนดูดิทำไมตรงนี้มันระยะสี่สิบเก้าอ่ะอ๋อ status ดั้งเดิมเนี่ยคือสี่สิบเอ็ดครับแต่ผมเนี่ยได้บวกเพิ่มเป็นยี่สิบก็เลยเป็น สี่สิบเก้าจุดเจ็ด โอ้โหยังเถื่อนนะครับเออโตบัฟเว้ยเอาดิได้ใช้ตัวนี้ผมบอกเลยได้ใช้แล้วโอ้โหแล้วเงินอย่างรวยตัดปัญหาเรื่องการเงินน่ะทุกคนผมบอกเลยนี่ครับระยะมีผม ระยะแบบสี่สิบสองเตียนนู่นน่ะแต่ว่าผมอยากเปลี่ยนเอ่อ part ให้สุคุนะซะหน่อยนะครับโหได้โกเหมือนเดิม ไม่เอาว่าเอ้ย โล่ โล่ หุย ศูนย์จุดสามห้า บวก damage สิบห้าบวกระยะห้าสิบห้าลด cooldown คีอู้เอาอย่างเรื่องเฮ้ย ถึงจะไม่ตึงที่สุดนะมันก็เอาอยู่เอาเรื่องอยู่โอ้แล้วสุคุนะด้วยนะผมก็อาจจะแบบอีโวซะหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ผมมีสองนิ้วแล้วยามีขอสักหน่อยได้ไหมอย่างน้อยยามีก็ได้เล่นนะ ยามีนิดนึงนิดนึง เฮ้ยอะไรอะ hyper speed อันนี้คืออู้น่าจะแบบตีเร็วอ่ะแบบปาดเร็วๆเอ้ยน่าสนใจเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแล้วก็เออ ควรพอได้ไหมแต่ผมว่ากำลังมานะมือกำลังขึ้นนะอันนี้ขอนิดนึงได้ปะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง เฮ้ยอันนี้อันนี้ โอ้โหบวกระยะอ๋ออ่าหนวดขาวหนวดขาว โอเคตีเร็วมาก็ได้เอาแค่นี้ไปก่อนทุกคนเหลือสิบสี่หินนะโอ้โหแต่แบบสุคุนะผมเอาอ่ะ เอาอย่างเลื่อมตัวนี้คือแล้วผมแบบเตรียมสายคีด้วยนะทุกคนเห็นปะผมนี่ล่างมาสายคีแล้วนะก็จะมีแบบเพิ่มระยะนะครับแล้วก็คี damage นะครับแล้วก็บวก damage ด้วยนะหกนะครับแล้วก็มาเป็นเอ่อบวก damage แล้วก็เพิ่มระยะลด speed แล้วก็เดี๋ยวจะมาโอกาสคีนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าผมอัพนี้เนี่ยมันจะได้คี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วผมก็จะลากมาตรงนี้ทุกคนซึ่งจะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมจะได้ทั้งหมด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ critical ครับสุคุนะผมต้องสุดว่ะก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ